สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย เดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลองกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาสหรือว่าเทศกาลปีใหม่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หนึ่งพัน บาทกับ ห้า ชีวิตพิชิตปีใหม่มีเมนูอะไรบ้างไปสนุกกับป้ากันค่ะ นี่เลยค่ะ ป้าจ่ายมาส่วนหนึ่งนะคะ จะเป็น ของสดก็จะเป็นตีนไก่ เมนูแรกก็เดากันออกแล้วใช่ไหมคะ จะต้องเป็นซุปเปอร์ขาไก่แน่นอนค่ะ สองกล่องนี้ก็อยู่ที่ หกสิบเอ็ด กับ ห้าสิบหก ก็คือ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาทนะคะ แล้วก็มีอกไก่ค่ะ อกไก่ ห้าสิบห้า บาท เนื้อหมูสันนอกนะคะ ครึ่งกิโลกรัม แปดสิบ บาท แล้วก็มีกุ้งค่ะ หนึ่งกิโลกรัม สามร้อย บาทค่ะ ปลาหมึกหนึ่งตัว หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็มี หมูยอหนึ่งแท่ง สามสิบห้า บาท ไส้กรอกอีก ห้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็ผักต่างๆของเรานี่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยป้าซื้อแค่อย่างละ สิบ บาทเท่านั้นเอง รวมๆแล้วเนี่ยไม่ถึง หนึ่งร้อย นะคะ ป้าตีให้ หนึ่งร้อย บาทไปเลยค่ะ แล้วก็พิเศษสุดถูกมากๆ สามสิบ บาท มะนาวค่ะ ชาว ชาวสวนเข้ามาขายเองนะคะ เลยได้ถูกค่ะ เอาละค่ะ เรามาลงมือทำเมนูแรกกันก่อนนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่า หนึ่งพัน บาทป้าจะทำได้กี่เมนูค่ะ เมนูแรกนะคะ เป็นซุปเปอร์ตีนไก่หรือว่าขาไก่นะคะ นี่ค่ะ ป้าใช้ทั้งหมดก็ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาทนะคะ ตีนไก่ค่ะ ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปล้างน้ำเกลือสัก สามสี่ น้ำให้เขาหมดคาวนะคะ แล้วก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงพริกขี้หนูมะนาวผักชีฝรั่งค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เราก็มาลวกตีนไก่กันก่อนนะคะ ตั้งน้ำพอเดือดใส่เกลือลงไปค่ะ ต้มแค่พอสุกนะคะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาขึ้นมาค่ะ ป้าจะไม่เอาน้ำของเขานะคะ เราก็มาตั้งน้ำพอเดือดนะคะ นี่ค่ะ ใส่เครื่องไปเลยค่ะ ข่าตะไคร้ หอมแดง ใบมะกรูด ตามด้วยตีนไก่นะคะ เคี่ยวไปเปื่อยจนกว่า เราจะถูกใจนะคะ เขาก็เปื่อยแล้วนะคะ ป้าก็ตั้งมา สี่สิบห้า นาทีก็ใช้ได้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาปรุงรสค่ะ ตามชอบกันได้เลย น้ำปลา ความเผ็ดนะคะ สมาชิกจะทานไม่เผ็ดค่ะ ป้าก็จะใส่นิดเดียว ตามด้วยมะนาวค่ะ วันนี้ป้าปิดไฟแล้วนะคะ ปรุงกันได้ตามชอบเลย พร้อมเสิร์ฟค่ะ จะใส่ชูรสผงปรุงรสก็ตามชอบกันได้เลยจ้ะ ก็เสร็จไปหนึ่งเมนูค่ะ เดี๋ยวเรามาทำเมนูที่สองกันค่ะ เมนูที่สองนะคะ ก็จะเป็นหมูอบน้ำผึ้งค่ะ หรือว่าจะย่างก็ได้นะคะ ส่วนของหมูเนี่ยจะใช้เป็นสันคอก็ได้นะคะ อร่อยนะคะ แต่ว่าเขามีมันเยอะป้าก็เลยใช้ในส่วนของสันนอกนะคะ ครึ่งกิโลกรัมค่ะ แปดสิบบาทนะคะ เครื่องหมักก็จะมีซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำผึ้ง นมข้นหวาน แล้วก็เกลือป่นค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากการหั่นหมูกันก่อนเลยค่ะ เรามาเริ่มหั่นหมูกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ ป้าก็จะใช้ประมาณนี้ค่ะ ความหนานะคะ เกือบหนึ่งนิ้วค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เขาจะมีมันเยอะเลย เราก็มาหมักหมูของเราด้วยน้ำมันหอยค่ะ อันนี้เป็นน้ำมันหอยนะคะ สองช้อนโต๊ะพูนๆ ช้อนทานข้าวแบบนี้นะคะ ซีอิ๊วขาว สองเช่นกันค่ะ เกลือป่นค่ะ ประมาณสักครึ่งช้อนชา นี่ น้ำผึ้งค่ะ สองช้อนเช่นกัน นมข้นหวานค่ะ นี่ สองช้อนโต๊ะ ทีนี้ก็นวดค่ะ ให้ส่วนผสมเข้ากัน นวดให้เข้ากันนะคะ แล้วป้าก็จะพักหมักไว้สองชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะ ช่วงที่รอหมูของเรานะคะ เราก็มาทำน้ำจิ้มแจ่วกันค่ะ อันนี้ป้าซอยผัก ต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่งค่ะ เรามาปรุงกันได้เลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำปลา น้ำมะขามเปียก ค่ะ คนให้ละลายเข้ากันนะคะ ชิมดูค่ะ เพิ่มความเปรี้ยวด้วยน้ำมะนาวสักหนึ่งซีก ตามด้วยหอมแดง ข้าวคั่วค่ะ พริกป่นความเผ็ดตามชอบเลยสักหนึ่งช้อนโต๊ะ ผักเราก็จะใส่หมดเลย นี่ค่ะชิมรสได้ตามชอบเลยนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปปิ้งหมูกันค่ะ หมูของเราก็หมักได้เวลาแล้วนะคะทีนี้เราก็นำมาเข้าเอาไปปิ้งได้เลยนะคะแต่วันนี้ป้าจะใช้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เดี๋ยวสุกแล้วกลับมาดูกันค่ะ หมูอบของป้าก็เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะเดี๋ยวเรามาหั่นเสิร์ฟกันค่ะป้าใช้ไฟที่หนึ่งร้อยแปดสิบค่ะใช้เวลาประมาณเกือบยี่สิบนาทีนะคะกลับสองด้านค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาหั่นเสิร์ฟกันค่ะ ก็หั่นชิ้นแฉลบๆนะคะอย่างเงี้ยค่ะ ที่เกรียมๆเราก็เอาออกนะคะ ก็พร้อมรับประทานค่ะนี่ค่ะ หมูอบน้ำผึ้งนะคะนุ่มมากๆเลยล่ะค่ะหอมด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำเมนูที่สามกันต่อเลยค่ะ เมนูที่สามของเราวันนี้นะคะเป็นข้าวผัดไส้กรอกค่ะไส้กรอกป้าก็ซื้อมาห้าสิบบาทนะคะไข่ไก่สามฟองก็สิบห้าบาทนะคะผักนี่ก็รวมอยู่ใน หนึ่งร้อยสามสิบที่ป้าคิดไว้ก่อนแล้วนะคะส่วนเครื่องปรุงต่างๆเราก็มีอยู่ในครัวแล้วนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปลงมือผัดกันค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปค่ะวันนี้ป้าใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ กระเทียมสับค่ะ ไข่ไก่ค่ะป้าใช้สามฟองนะคะ ไส้กรอกค่ะ แครอทค่ะ ตามด้วยข้าวสวยหุงสุก ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลทราย ผัดไปจนสุกนะคะ แล้วก็ชิมรสกันได้ตามชอบเลย ตรงนี้ป้าก็ใช้เวลานานนิดนึงค่ะ เดี๋ยวสุกแล้วกลับมาดูกันนะคะ รสชาติถูกใจแล้วก็ตามด้วยพริกไทยป่นนิดหน่อยค่ะ ต้นหอมซอย เสร็จเรียบร้อย ข้าวที่ผัดนะคะ ตรงนี้ค่ะจะต้องเป็นข้าวที่สวยนะคะ หุงสวยๆ เราก็พร้อมจัดเสิร์ฟค่ะ ข้าวผัดของเราก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ นี่ค่ะเป็นหน้าตาข้าวผัดไส้กรอก อร่อยจริงๆค่ะ แนมกับแตงกวา น้ำปลาพริกค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปทำเมนูที่สี่กันค่ะ เมนูที่สี่ค่ะ เป็นกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีป้าใช้เป็นกุ้งขาวนะคะ ห้าร้อยกรัม หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ วุ้นเส้นสองห่อก็สามสิบบาทค่ะ แล้วก็ผักต่างๆก็จะมีขิง กระเทียม ผักชี ขึ้นช่าย ต้นหอมนะคะ เครื่องปรุงต่างๆก็จะมีอยู่ในครัวแล้วนะคะ น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซีอิ๊วดำ น้ำมันงา แล้วก็เหล้าจีนค่ะ ขาดพริกหอมไปนะคะ ไม่ใส่ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็มีน้ำเปล่าค่ะ สำหรับมันหมูวันนี้ป้าไม่ได้ใส่นะคะ เดี๋ยวใช้น้ำมันแทนก็ได้ค่ะ ปรุงน้ำปรุงกันก่อนเลยค่ะ นี่เป็นน้ำเปล่านะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ ประมาณสามช้อนแกงนะคะ สามช้อนโต๊ะ สามช้อนโต๊ะค่ะ เนี่ยค่ะ ซีอิ๊วขาวก็สามช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ ผงปรุงรสไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำค่ะ อุ้ยลูกค่ะ น้ำมันงา เหล้าจีน น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาอบกันค่ะ ก็แช่วุ้นเส้นลงไปในนี้เลยนะคะ ป้าใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แทนหมูสามชั้น หรือว่ามันหมูนะคะ ตามด้วยขิงค่ะ รากผักชี ต้นหอมใส่ไปนิดหน่อยก่อน กระเทียม ใส่กุ้งลงไปค่ะ ผักที่เหลือนะคะ นี่ค่ะ ตามด้วยวุ้นเส้น พริกไทยที่เหลือนะคะ ก็ใส่ลงไปได้หมดเลยค่ะ ก็นำมาอบด้วยไฟกลางนะคะ เดี๋ยวสุกแล้วกลับมาดูกันค่ะ กุ้งอบวุ้นเส้นของเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ ป้าก็จะปิดไฟนะคะ แล้วก็พักเขาไว้แบบนี้สักครู่นะคะ เดี๋ยวเราก็มาจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ วุ้นเส้นเขาจะได้ดูดน้ำไปให้หมดนะคะ ไปสี่เมนูนะคะ เมนูที่ห้าจะเป็นอกไก่คั่วพริกเกลือนะคะ สามอกเนี่ยห้าสิบห้าบาทค่ะ แต่ป้าจะใช้แค่สองอกเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือหั่นกันค่ะ เครื่องปรุงของเราก็จะมีอกไก่ กระเทียมสับต้นหอมซอย พริกซอย ปรุงรสด้วยเกลือป่น แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ ก็หั่นเสร็จเรียบร้อยค่ะ ใช้แค่สองอกนะคะ ไปป้าก็จะหมักไก่ด้วยผงปรุงรสนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยแป้งทอดกรอบนิดหน่อยค่ะ ประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะคะ แค่นี้เองค่ะ คลุกเบาๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะนำไปทอดค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทอดไก่กันค่ะ ไก่ของเราสีเหลืองทองก็ใช้ได้แล้วค่ะ เอาขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ทีนี้เราก็มาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ มาคั่วพริกเกลือกันนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ คั่วกระเทียมไปพอเหลืองนะคะ ตามด้วยนี่เลยค่ะ พริก ใช้ไฟอ่อนเลยนะคะ เกลือป่นไปนิดหน่อยค่ะ สุดท้ายตามด้วยไก่ที่เราทอดไว้ค่ะ คลุกลงไปเลยค่ะ อืม หอมมากๆ สุดท้ายก็โรยต้นหอมไปนิดหน่อยค่ะ ก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ อกไก่คั่วพริกเกลือของป้าก็พร้อมเสิร์ฟร้อนๆค่ะ กรอบนอกนุ่มในอร่อยจริงๆค่ะ เราไปต่อเมนูที่หกกันเลยค่ะ เมนูที่หกของเราก็คือยำหมึกกุ้งค่ะนะคะ ก็จะมีกุ้ง กุ้งจะราคาสูงนิดนึง ก็คือกิโลละสามร้อยนะคะ ใช้สามร้อยกรัม ปลาหมึกหนึ่งตัวหนึ่งร้อยสามสิบค่ะ หมูยอสามสิบห้าบาท ไหลบัวแบ่งเข้ามายี่สิบบาทค่ะ แล้วก็มีหอมแดง พริก ผักชีฝรั่ง มะนาว ปรุงรสด้วยนี่ค่ะ น้ำยำของเราเป็นน้ำตาลเคี่ยวนะคะ น้ำปลาน้ำตาลเคี่ยว น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ เดี๋ยวเรามาลวกวัตถุดิบต่างๆก่อนค่ะ นี่หมูยอค่ะ ปลาหมึกกับกุ้งนะคะ ป้าจะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยกุ้งค่ะ สุกมากสุกน้อยก็ตามชอบเลยนะคะ ของป้าก็จะให้เขาเซตตัวสักนิดนึงค่ะ บางคนก็ชอบดิบๆก็แล้วแต่ ถ้าดิบๆก็เอาไปล้างกับโซดาก่อนนะคะ เครื่องของเราพร้อมค่ะ เรามาลงมือยำกันค่ะ น้ำตาลเคี่ยวนะคะ น้ำมะนาวค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ชิมกันได้ตามชอบเลยนะคะ ใครจะใส่ชูรสก็ได้นะคะ ตามชอบเลย ความเผ็ดตามชอบเลยค่ะ กุ้ง หมูยอค่ะ หอมแขก ผักชีฝรั่ง แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มะนาวฝานไปอีกหนึ่งลูกนะคะ อืม จานนี้อร่อยจริงๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะยำหมึกกุ้งไหลบัวของป้านะคะก็พร้อมเสิร์ฟค่ะเดี๋ยวเราไปจัดโต๊ะกันค่ะ นี่ค่ะงบ หนึ่งพัน บาทของป้านะคะมีเมนูอะไรบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ หนึ่งพัน บาทนะคะป้าทำได้ถึงหกเมนูเลยละค่ะเรามาดูเมนูแรกกันนะคะนี่ค่ะเป็นยำหมึกกุ้งไหลบัวค่ะนี่ค่ะหน้าตา แซ่บสุดๆค่ะด้วยน้ำปลาร้านิดหน่อย เมนูที่สองนะคะเป็นหมูอบน้ำผึ้งค่ะนุ่มจริงๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็มีกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะนี่ค่ะหน้าตา ขาดผักชีโรยหน้าไปหน่อยนะคะ แล้วก็มี ซุปเปอร์ขาไก่หรือว่าตีนไก่ค่ะร้อนๆนะคะตอนนี้เย็นละเดี๋ยวอุ่นใหม่ค่ะ <laughs> ตามด้วยนี่เลยค่ะกรอบนอกนุ่มใน อกไก่คั่วพริกเกลือค่ะ อ่าเมนูที่หนักท้องที่สุดก็คือข้าวผัดไส้กรอกค่ะนี่ค่ะข้าวเป็นเม็ดสวยงามมากค่ะแล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะคะ นี่ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ หนึ่งพัน บาทค่ะ หนึ่งพัน บาทห้าชีวิตพิชิตปีใหม่ค่ะไม่จำเป็นต้องไปนั่งรับประทานที่ภัตตาคารก็ได้นะคะมาที่บ้านป้ากันได้เลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวป้าขอตัวทานกันก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ